ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง Mister Gaming Thailand วันนี้เราจะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์ คือเซิร์ฟเวอร์เอ่ม อ่านหนังสือไม่ออกโอเคนะอ่านหนังสืออ่านหนังสือภาษาอังกฤษไม่ออกก่อนนะ ตอนนี้ไม่ฟรี โอ พี แล้วนะ เพราะว่า โดนแบนนะแบน เนี่ย ก็ ไอ พี กับพอร์ตตามนี้เลย เดี๋ยวสอนสมัครไปด้วย นี่นะ สมัครตามผมนะ ไอ พี นะ A อะไรวะ อ๋อ A นะ A สี่สองเจ็ดแปดหนึ่ง dot read dot cc แล้วก็ พอร์ตเปลี่ยนเป็น สี่สองเจ็ดแปดหนึ่ง ชื่อคุณจะเอาเป็นชื่ออะไรก็ได้ปุ๊บ มี มีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว กดเข้าไป ก็จะให้ register register นะ เขียนอีเมล แล้วก็ password นะ แล้วก็รหัสนั่นแหละนะ ก็ถ้าคุณเกิดคุณก็จะเกิดอยู่ตรงสปาตรงนี้แต่ เกิดตรงนี้ ก็ ถ้า login ก็ก็ login password นี่แหละ ไม่ต้องอีเมลนะ เนี่ย มี shop มีเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผม shop ก็นั่นแหละนะ ไม่ได้ กดก็มีตามนี้เลย ห้ามเกรียนห้ามขอพีห้ามแกล้งเพื่อน ห้ามพูดคำหยาบเช่นกูมึงนะ ห้ามใช้โปร ห้ามใช้ mod โทษแบน แบน ไอ พี ด้วยนะชื่อนะ แล้วก็ติดต่อซื้อ โอ พี ได้ อะได้ add ไลน์นะ มาแล้วทำการซื้อขายได้นะ ไอ ดี เลิฟอะไรนี่แหละนะ ก็มาดูเอานะ ถ้าเป็น นี่ warp zone ต่างๆก็มี home zone ต่อสู้ พี วี พี แล้วก็ว่า พี วี พี สอง กรุงเทพ กรุงเทพก็จะเป็น เสา สองต้นนั่นแหละ แล้วก็ชมวิว ประชุมแอด ประชุมแอดก็ คนนอกห้ามไปเกี่ยวนะฮะ ไม่ต้องระบายถึงขนาดนั้นไง home zone ก็ สร้างบ้าน นี่ สร้างบ้านก็ มากดดูเอาเอง นะฮะ ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะฮะ ก็อย่าลืมมาเล่นกัน ช่องผมก็ไม่มีคนมาติดตามสักเท่าไหร่หรอกเนาะนะฮะ อ่า ก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับนะฮะที่ถ้างั้นตอนนี้ก็จะเป็นเอิ่มกดในเซิร์ฟเวอร์ทุยกดในเซิร์ฟเวอร์อันนี้ชื่อ พี เอามา แล้วก็ วี พี สามสิบทูแล้วก็สี่สิบทูนะเขาก็นี่นี่พี่ แล้วก็ห้าสิบทูอ่าพี่คนนี้คนเกมมานะก็ลองเจ้าของเซิร์ฟก็ให้เขามาทำนะก็ ก็อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ ก็ถ้าใครเห็นช่องนี้ก็กดอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ เพื่อจะได้แนะนำเซิร์ฟเวอร์ต่อๆไปแล้วก็แบบ Minecraft ต่อๆไปลง mod ต่อๆไปด้วยนะ นี่สวัสดีขอให้ทุกท่านโชคดีกับเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วก็อย่ามาลืมลืมมาอุ๊ยแล้วก็อย่าลืม เอิ่ม อะไรนะ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะตรงนี้บ๊ายบาย